ครับของฟิลิปเป้คูตินโญ่ครับมาให้ดูเรียกว่าให้หายคิดถึงกันหน่อยครับคูตี้ไม่ได้เห็นลีลานานแล้วนะครับตอนนี้ไปเล่นอยู่ในบราซิลแล้วนะครับคูตินโญ่ ลิเวอร์พูลนี่ดึงมาด้วยค่าตัว แปดจุดห้า ล้านปอนด์เองครับขายได้เป็นร้อยล้านนะครับโคตรคุ้มดูครับลีลาทักษะการเลี้ยงครับ มีซีดาน turn ด้วย ดูครับหมุนอีกทีหนึ่งครับคล่องแคล่วสุดๆครับคูตินโญ่เนี่ยครับดูครับทักษะสุดๆครับลีลาแซมบ้าแบบนี้ครับโยกมาแล้วก็ปั่นลูกนี้มาชนเสา หยอดมาตรงนี้ครับแล้วก็เนี่ยครับการจ่ายบอลก็สุดยอดนะครับครบเครื่องครับเมื่อกี้เราดูการเลี้ยงไปแล้วครับคราวนี้มาดูลูกจ่ายสวยๆครับของคูตินโญ่แทงช่องมาตรงนี้ครับ กระดกแล้วก็ไม่ตรงกรอบ นี่เลยนะครับทีมชาติบราซิลนะครับจ่ายมาลูกนี้ ดูครับครบเครื่องจริงๆครับคูตินโญ่ มาช่วงหนึ่งนี้ก็ได้รับการยกย่องมากๆนะครับ แฟนลิเวอร์พูลก็รักเหลือเกินครับแต่ว่าสุดท้ายเจ้าตัวกระสันครับอยากไปบาร์เซโลนาครับ โอ้ ดิ้นรนย้ายให้ได้ครับแล้วก็สุดท้ายไม่ประสบความสำเร็จครับกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกกับแอสตันวิลล่านะครับ แต่ว่าก็ ประสบความสำเร็จไม่มากนักครับตอนนี้ก็ส่งไปอยู่กับวาสโกดากาม่านะครับด้วยสัญญายืมตัวครับโอ้โหดูลีลาการสับไก่ครับ มาเรียกว่าครบจริงๆนะครับ เราได้ดูตั้งแต่การเลี้ยงการจ่ายแล้วก็นี่มาดูครับการจบสกอร์ครับ ของทางคูตินโญ่ ครบเครื่องสุดๆครับ นักเตะรายนี้ครับมาฉายาพ่อมดน้อยครับดู ยิงชนเสาเข้าไปครับแล้วก็ฟรีคิกก็มาครับ มาปั่นโค้งๆแบบนี้ครับ อีกลูกหนึ่งครับโอ้โห มาถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธเด็ดครับของคูตินโญ่ครับแล้วก็รวมถึงการยิงไกลด้วย น่าเสียดายครับที่ ไปบาร์เซโลนาแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คิดนะครับ แต่ว่าเงินที่ลิเวอร์พูลได้จากการขายคูตินโญ่เนี่ยครับก็เอามาต่อยอดครับ ซื้อจิ๊กซอว์สำคัญสำคัญครับแล้วก็สุดท้ายก็กลายเป็นลิเวอร์พูลก็ประสบความสำเร็จนะครับโอ้โหดูครับลีลาแบบนี้แหละครับ ทำไมถึงฉายาพ่อมดน้อยครับก็ลีลาพลิ้วแบบนี้ครับยิงแบบนี้ครับ ดูครับเสียบมุมเข้าไปเลยครับคูตินโญ่ เนี่ยครับดูจังหวะนี้ครับยึกยักครับหลบสองล็อกอีกทีหนึ่งครับแล้วก็แปนิ่มๆครับ มาดูลูกนี้ครับโยกมาแล้วปั่นด้วยขวาครับโอ้โห สวยๆทุกลูกครับนี่กับทีมชาติบราซิลครับ ปั่นโค้งๆแบบนี้ครับ